วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Nutnut kunisaki Channel อีกครั้งนะ คุนิสกิ ไม่ใช่คุนิสกิ ก็วันนี้จะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ของคนไทยเราเองนะครับ เซิร์ฟเวอร์ใน Minecraft PE นี่แหละ ก็วิธีเข้าก็ต้องใช้แอปพลิเคชันหนึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวใหม่อีกที แต่อันนี้จะมารีวิวเป็นเซิร์ฟเวอร์ไว้ก่อน เหมือนทำผิดขั้นตอนวะเอ้ยผิดขั้นตอนวะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมเมืองกันก่อนนะฮะ เมืองของเซิร์ฟเวอร์นี้จะเป็นเมืองที่ ดูดีครับ ดูน่าอยู่ฮะ มีการตกแต่งด้วย jack-o'-lantern ทั่วเมืองเลยครับ สักครู่ฮะ map ไม่โหลด นะฮะ เริ่มเห็นเป็นเค้าโครงหมู่บ้านแล้ว ก็อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นหมู่บ้าน NPC แต่ว่า มีการตกแต่งเรียบร้อยแล้ว ซอมบี้ไม่น่าจะเกิดนะครับ เพราะว่ามีแสงอยู่รอบหมู่บ้านเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายชื่อแอดมินนะฮะ เดี๋ยวตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนู้น คือที่ map ไม่โหลดนี่ไม่ใช่ความผิดเซิร์ฟนะครับ เน็ตกากเอง เดี๋ยว ทำไมขึ้นจากน้ำไม่ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ไม่เออ ตรงนี้ขึ้นได้ปะ เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว เอาจริงดิ จมน้ำแค่นี้ตายเหรอ โคตรหนาดเลยนะ โอ้ย สักครู่ฮะ ขอแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน โอเคฮะ ผ่านไปประมาณเกือบ2 ปีครึ่งกว่าผมจะขึ้นกลับขึ้นมาได้นะฮะ โอเค คนนี้ก็จะเป็นแอดมินของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ชื่อว่า Mac D Lock นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตารางรายชื่อยูทูบเบอร์นะฮะ นี่ อันนี้เป็น channel ของแอดมินเขานะครับ แล้วอันนี้ก็ channel ผมเอง อย่างที่รู้กัน ป้ายสีด้วย เย่ ข้างล่างนี้ครับ จะเป็นกฎของเซิร์ฟ แล้วก็จะเป็นพวก ช่องทางติดต่อแอดมินนะฮะ นี่ครับ ID Line ของแอดมิน ช่องทางการติดต่อ คนใน Line แอดจะเชิญเข้ากลุ่มเซิร์ฟนะ Facebook อันนี้ถามใน Line แอดได้ถ้าต้องการ ส่วนตรงนี้ทำความรู้จักกับแอดกันนะ Name แอดชื่อเต้นะ หรือจะเรียกแอดมาก็ได้ อายุ แอดอายุ 13 ปี เด็กมาก Habit นิสัยแอปเป็นคนร่าเริง ชอบแบ่งปัน จริงๆก็ไม่เด็กนะ 13 นี่ก็ผู้ใหญ่อะไรมั้ง
กินว่า จะเอาไปใส่หัว
หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อแอดทาง LINE หรือ
ไม่ได้ครับเป็นของตกแต่ง
Facebook ได้ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะ แจกของมั้ง อ๋อ อันนี้ผู้ดูแลเซิร์ฟครับ ก็คือตะกี้แม็กดิโล เอ้ย แม็กดิล็อก เชื่อดมา ส่วนคน ออเดอร์
มี skin แบ็คลิส
ก็คือเป็นคนเปิดเซิร์ฟเหมือนกันแหละ ผู้ดูแล
เขามี
มิสเตอร์ฟาร์ม
โดนด่า
เลยจะหรือชื่อคือฟาร์มหรือเฟรมเนี่ย อ่านไม่ออก ตรงนี้จะเป็นที่ enchant นะครับ สามารถอ๋อ
กายเห็นแล้วนะ
นี่ไง
สวัสดีครับ
lapis lazuli โอเค ห้องนี้ อะไรวะ
ห้ามทุบครับห้าม
ไม่ใช่ความกินนะมันเลยใส่หัวไม่ได้
PVP Zone ครับ อย่าเข้าไป เดี๋ยวเราจะตายกันซะก่อน
มันเรียกแค่ของตกแต่งมันสามารถใส่หัวได้มันไม่ทำ
โอเคฮะเราจะเดินรีวิวรอบเมืองกันก่อนนะครับ
โทษครับโทษครับเมื่อกี้แหละ
โอเค นี่ฮะ อย่างที่ผมบอก
ขอชุดเกราะหน่อยได้ไหมครับ
เป็นการตกแต่งด้วย jack o'lantern ทั่วเมืองเลย สว่างมาก
อันนั้นถือเป็นการซ้ำนะครับไม่เป็นไรครับเอาไปได้
เอ็ดมินเหรอครับ
บ่อน้ำก็มีการป้องกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
อเล็กซี่
ไม่ให้ใครตกลงไปตายฮะ
ยักษ์ด้วยเป็ด
อยากให้เปิดซอมบี้ไหมนะครับ
เพราะถ้าตกแล้วก็คงจะขึ้นไม่ได้นะฮะ
ใครตอนเด็กๆกินยาบดนั่น บดกับกระดาษอะ
โอเคครับแล้วก็ในเมืองนี้ยังคงความเป็น
ทุกอันเนี้ยโคตรขม
villager อยู่เอ้ยยังคงความเป็น
เคยกินอยู่นะ
village ของ
บดนี่โคตรขมเลย
Minecraft อยู่นะครับก็คือยังจะมี villager อยู่มากมายอย่างนี้ฮะ
ตอนนี้อายุ21ไม่สบายโคตร
หรือเรียกชื่อว่าไอฮอนนั่นเอง
ใครเล่นไฮ
โอเค แล้วก็จะมาดูตรงจุดเกิดหรือจุด
นั่น
spawn กันนะครับ
มันมีสติ๊ก
ตอนเกิดมาเราก็จะ
อยู่ บ้านเอ็มซีไหม
มาอยู่ตรงนี้ฮะ
ใช่เจอใคร
นี่ครับ
แอดมินเหรอครับ
ยินดีต้อนรับ
แอดมินเหรอครับ
นะ ก็คนในเซิร์ฟตอนนี้ก็ โอเค
ได้ยินแล้ว
มี ครับ โอเค ส่วนสมาชิกที่อยู่ตอนนี้ในเซิร์ฟนะครับ ก็จะมี แม็กดิโล เอ้ย แม็กดิล็อก เรียกผิดตลอดเลย แม็กดิล็อก หรือว่า แอดมา ก็คือเจ้า คนคุมเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ บาตาบัต แล้วก็ ฟีกิลเฟ ก็คือจะเป็นคนที่อยู่ในเซิร์ฟตอนนี้ฮะ ก็จะเป็นผู้โชคดีที่ได้ออกรายการของเรานะครับ โอเคนะฮะ ต่อไปจะเป็นการปิดคลิปฮะ ก็สังเกตว่าจะมีปุ่มอะไรขึ้นมาตรงนี้ จะเป็นไมโครโฟนนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ถ่ายกันมาได้ประมาณ เท่าไหร่วะ 5 นาทีครึ่งแล้วนะครับ ก็เห็นแก่เวลาสมควร ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ